เอาก้า
สไนมันจีดาเมจได้ปะ
เอาก้าเอาเอดับยิงคิงหมอเอา เอาเอ็ดวีดีกา เอ็ดวียูฮันเอ็ดวียูฮันอือ อือเอ็ดวียูฮันเดี๋ยวก่อน
ปานเขาตีแล้ว
เอ็ดดีกาเอ็ดดีกา
ปานหาโดนปาน
หากระโดน แตกไปดิน้องฮะ เอ็ดแม่ เดี๋ยวแน็กเดี๋ยวเก็บเอ็ดดียิงก่อนมา
User joined your channel.
เธอคือใครคนใดหรือเปล่าเข้าหัวแตกเวีย บุ้ยมันเอาซี่ชันฮะบะ
กิกโซเมะไก่อะ
โอ้ยเอากระป๋อเอากระป๋อเอากะ
พี่เปียวพี่เปียว
เอากะโอ้
เติมนะทำได้นะ
โอ้ยเวียแจ้งฮะ
ปานเขาตีลูก
เดี๋ยวแน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาโดนชาติสองสามตังค์นี่ โอ้ในจริงห้ามชาติห้ากับบะคุย คุยหลอก บอกคุยหลอกบอกคุยหลอก บอกคุยหลอก บอกคุยหลอก แตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกสองกระจอกไอ้น้อง เอากะเอากะเอากะแม่งเอากะ เด็ดก้าป่อเด็ดก้าไอ้ รู้จักเปล่าน้องสเต็ปป่าไลอ่ะไอ้หนู ฮะ
ปานปานเขาตีปาน
เดี๋ยวมันมาตายมันเลยโอ้ ลวดมาตายไปนั่น โอ้ยบะ
ปานตายกะ
เออ เอ็ดวีดียิงจะได้ตึงมาเข้าหัวมันเลยนี่ อุ้ยเอดับหลังเกิดเอดับหลังเกิดมันเนี่ย
เออมันยิงฮะ
เอดับบัดแตก เอ้ยโดนไปสองหน้าตึงแตกกว่านั้น อุ้ย
โอ้
อุ้ย
ฮาตาย
เอากระป๋อเอากระป๋อ เออลวดเหลียงลวดเหลียงกำนันลวดเหลียง เอากระป๋อเอากระป๋อ โอ้แน่ขาแดงว่ะแน่ แตกไอ้น้องฮะ ว่าจะแน่แท้ไก่ผู้ใหญ่มาว่ะ
มาดีมาเลย